บ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ข่าวดี มัก จะมีไม่นาน นะครับ ฟังดูไม่ค่อยดีเลยเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ขึ้นต้นด้วยข่าวดี แต่มาบอกว่ามักจะมีไม่นาน ประมาณนี้ แต่เอาว่ามันคือสิ่งที่ดี เราค่อยๆแยกแยะ ดีก่อน ไม่ดี ตามมาแล้วเดี๋ยวก็ดีอีก มันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันเป็นเซอร์เคิลของเวลา ไม่ว่าจะคุณหมอดูจะชอบบอกว่า ทุก7ปีมีที หรือบางตำรา10ปี12ปีมีครั้ง หรือจะอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะวนเวียนอยู่ที่ว่าเราจับความรู้สึกได้ว่าอะไรมันมาก่อนมาหลัง มาแล้วอยู่นานแค่ไหน แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาว่าความทุกข์มักอยู่นาน ความสุขมักแป๊บเดียว แต่จริงๆแล้วถ้าไปดูเวลาจริงๆมันเท่ากัน โดยส่วนตัวนะคิดอย่างนั้น เหมือนกับเวลาเราไปเที่ยวแล้วกัน เที่ยวทัวร์ทริปหนึ่งสัก3วัน เราจะมีความรู้สึกว่า3วันนี่มันแบบแทบจะกระพริบตา แต่เราลืมดูรายละเอียด detail ลืมหยิบกล้องหยิบวิดีโอขึ้นมาดูรายละเอียด ว่าแต่ละนาทีมันเคลื่อนตัวไปยังไง แล้วก็บางทีก็ลืมลิ้มรสความสุขณวินาทีนั้น แต่ในระหว่างเดียวกัน ที่3วันที่เราอาจจะต้องสมมุติว่า ไปติดคุก มันจะเป็น3วันที่ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก เวลามันจะค่อยๆเดิน เราจะ จดจ่ออยู่กับเวลาณตรงนั้น จนเรารู้สึกว่ามันนานมากๆ อันนี้แหละคือความต่าง แต่เราก็พูดไม่ได้ว่าอะไรมันเยอะมันน้อย แต่ ให้เราทำความเข้าใจว่ามันเริ่มจากความรู้สึกเรานี่เอง ว่าอะไรมันจะเร็วหรือมันจะช้า อย่างที่พูดเกริ่นไว้ว่าข่าวดีมักมีไม่นาน ก็เพราะว่า เราจะรู้ได้เลยว่าเวลามันมีข่าวดีมา เราก็จะชื่นชมยินดี แล้วมันก็จะมีข่าวร้ายหรือข่าวอื่นหรือสิ่งอื่นเข้ามากระทบกระทั่งทำให้เราอาจจะแซดอีกนะครับ คราวนี้แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้แน่นอน มันก็มาจากส่วนตัว ก็คือครอบครัวคนใกล้ชิด และก็ครอบครัวเราเนี่ยได้รับข่าวดี ซึ่งรอมานานพอสมควร คำว่ารอมานานเนี่ยบางทีกิจกรรมอย่างเช่น ทำ ธุรกิจ ทำภารกิจใดๆ หรือตรวจสุขภาพ หรืออะไรที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นทั้งร่างกายสุขภาพเป็นทั้งทรัพย์สินเนี่ยบางทีมันต้องใช้ระยะเวลานานในการรอผล นะครับ อาจจะ3เดือน6เดือนด้วยซ้ำไป นะฮะหรือบางครั้งอาจจะเป็นปี แล้วผลที่ออกมาที่บอกว่าข่าวดีก็เพราะว่ามันเป็นผลดีที่เรารอคอยว่าเราได้ผลแล้ว ออกมาว่ามันเป็นสิ่งดีปุ๊บเราก็ไปฉลองนะครอบครัวคนใกล้ชิดเราก็ไปฉลองนู่นนี่นี่ทานทุกอย่างที่อยากทานกินทุกอย่างที่อยากกินทั้งที่เราต้อง IF ทั้งๆที่เราต้องควบคุมอาหาร แต่เราก็ปล่อยวางณตรงนั้นเพื่อฉลองในข่าวดี แต่ในระหว่างเราเดินทางในข่าวดีนั้นเนี่ยในวันนั้นในการฉลอง เราก็คิดถึงมุมมองอื่นๆ เช่น ข่าวที่มันถาโถมมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทนายดัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริษัท ที่แชร์ลูกโซ่ โกงกันฟ้องกันหรือเปล่า หรือจะเป็นเรื่อง นู้นเรื่องนี้ที่มันจะเข้ามาเรื่อยๆ ทำให้เราทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ ไอตอนเรื่องของคนอื่นเขาก็คงเป็นข่าวร้ายอยู่ ในระหว่างที่เราเป็นข่าวดี เรากำลังกินมีความสุขหลายคนกำลังอยู่บนความทุกข์ ในการ ต้องติดคุกติดตาราง หรือต้องโดนทัวร์ลง อะไรมากมายนะครับเราก็เลยคุยกันแลกเปลี่ยนกันภายในครอบครัว ว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ว่า มันยังมีคนที่ลำบาก มันยังมีคนที่ต้องเผชิญกับความท้าทายอะไรอีกมาก ถ้าเราคิดย้อนเราก็ มาถึงที่ป่านนี้เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมา แต่วันนี้เรามีข่าวดี เราจึงเอามันเป็น กำลังใจว่าโอเค เมื่อเรา ดีใจ เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องเสียใจ ฉะนั้นแล้วเราจะคิด ไปใหญ่มาก แค่คิดเสมอว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ มันก็น่าจะเป็นบท เรียน บททดสอบ บทอะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบง่ายๆ แล้ว เดินทางไปบนเส้นทางของ ฟ้าลิขิตก็แล้วแต่หรือเราจะลิขิตเองก็ดี ไม่ว่าพบเจออะไร เราก็พร้อมที่จะยอมรับกับมัน แล้วก็ชื่นชมกับมัน แล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันคือบทเรียน ที่ดี สำหรับเราก็น่าจะเพียงพอก็สนุกกับชีวิตไปด้วยกันครับ อรุณสวัสดิ์ครับ